สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูด้านลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่อยากบอกอะไรคุณ ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The World The World นี่คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรามีประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้ในโลกแห่งความเป็นจริง และในวันที่เป็นปัจจุบันของเราอดีตที่ผ่านไป เราอาจจะมีประสบการณ์ที่ทำให้ประสบการณ์เนี่ยเติบโตขึ้น เราจะไม่ไปซ้ำกับรอยเดิม กับสิ่งเดิมๆที่เคยผิดพลาดกับอดีตที่ผ่านมา การผิดพลาดกับอดีตที่ผ่านมา เป็นบทเรียนหรือการแก้ไขในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบ การแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆ หรือมีไพ่พลังงานการที่มีคนที่กำลังแอบมองกำลังแอบสืบกำลังส่องคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้น หรือการกลับมาเห็นในตัวตนของเราเอง การกลับมารักตัวเอง การกลับมาแคร์กับความรู้สึกของเราความรู้สึกหรือหัวใจของเราที่จะมอบให้ใครสักคนหนึ่ง ใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่า ใครคนนั้นต้องแคร์กับความรักที่เราจะมอบให้กับคนที่รักและคนที่ห่วงใยนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้า การแบกภาระความรับผิดชอบ ชาวธาตุไฟนี้ถ้ามีพลังงานไพ่10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณเป็นคนที่จัดระเบียบ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน King of Pentacles ราชาถือเหรียญหรือการอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่รักใครยากนะ คุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะเติมเต็ม คุณพร้อมที่จะ support คนพร้อมที่จะเกื้อกูล กับคนที่เรารักการที่ดูแลและการรักษาหัวใจซึ่งกันและกันการทุ่มเทอะไรแล้ว และไม่ได้รับสิ่งที่ตอบแทนกลับมา มันมาที่เป็นฝ่ายเราที่น้อยใจในความรู้สึกของเราในอดีตที่ผ่านมา เหมือนเราทำเพื่อเขา เหมือนเราห่วงเขา เหมือนเราดูแลเขา แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการกระทำที่ไม่ได้ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์ 9ถ้วยความเติมเต็ม ความไม่ได้เติมเต็มความไม่แคร์ใจ หรือพบพลังงานของไพ่คนที่เจ้าชู้คนที่ไม่ได้จริงใจคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราหรือคนที่เข้ามาในตอนนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์หรือการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาในปัจจุบันนะอาจจะเป็นการที่มีคนที่อยากกลับมาเติมเต็มหรือคนอดีตที่ผ่านมาขาดถ้วยแห่งความรู้สึกขาดหัวใจดวงหนึ่งที่เคยมอบให้คุณในวันนั้นกลับมาคิดได้ในวันที่ไม่มีกันในวันที่ห่างไกลกันมีไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกกันไปสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่บล็อกการติดต่อการสื่อสารกับอดีตที่ผ่านมาหรือการลังเลการตัดสินใจใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากจะตัดเขาออกจากความรู้สึกหรืออดีตที่ผ่านมายังตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้มันมีการที่ยังผูกพันยังมีความผูกมัดหรือในวันนั้นเราเป็นฝ่ายที่ให้ใจกับเขาในเต็มร้อยเกินร้อยในสิ่งที่เราให้ใจกับคนคนหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่9ดาบ9ดาบการความเครียดความคิดเยอะความคิดมากช่วงนี้อาจจะมีการที่นอนไม่หลับหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นไพ่แห่งการที่อาจจะมีงานเยอะงานมากความทุ่มเทเยอะความทุ่มเทมากการที่มีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปในสิ่งที่อาจจะเราต้องปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าและความผิดหวังไปการที่การกระทำของคนคนหนึ่งจะทำให้คนคนหนึ่งเรียนรู้กับการกระทำของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดนะครับมีไพ่ของหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยหรือการที่ยอมรับของความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายถ้ามีถึงหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ก้าวผ่านเรื่องราวปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยความชัดเจนนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Wands นะอัศวินถือไม้เท้าความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางหรือการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับอาจจะเดินทางสถานที่ใหม่ๆสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยอาจจะมีการที่ต้องปรับตัวบ้างในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขในสิ่งที่ผิดมามีไพ่แห่งการที่วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองแล้วการเริ่มต้นการเปิดโอกาสการพบเจอคนใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่เชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อมั่นของคุณคุณเป็นคนที่มีการที่เป็นตัวของตัวเองสูงคุณเป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรคู่กับเราอันไหนไม่ดีกับเราก็ต้องปล่อยไปคุณเป็นคนที่ตัดสินใจคุณเป็นคนที่เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การรู้การเห็นการมองเห็นในความเป็นจริงหรือการที่มองเห็นในสัจธรรมแห่งความรู้สึกในตอนนี้ของเรานะความรู้สึกมันอยู่ที่ใจของเราหรือความรู้สึกที่เข้ามาเราจะเป็นคนที่เลือกว่าอันไหนที่ดีพลังงานดีๆเราก็เก็บไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ ในการที่การส่องแสงสว่างเหมือนเปลวเทียน คุณจะผ่าน มันไปได้ในความรู้สึกที่เหงา ในความรู้สึกที่โดดเดี่ยว ในความรู้สึกที่เหมือนกับการที่เราอาจที่เคยไว้ใจกับใครสักคนหนึ่งและผิดหวังและเศร้าและเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ในโซวินโล พลังงานไพ่พระอาทิตย์ นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เวลาแห่งความสำเร็จและก็การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเชื่อมต่อในจิตวิญญาณในจิตใต้สำนึกของเรา การเห็นในจิตที่แท้จริงของเรา หรือการที่คุณมีเซนส์คุณมีลางสังหรณ์ คุณรู้ว่าใครเข้ามาดี ใครเข้ามาไม่ดี แต่คุณจะเป็นคนที่เลือกคบในสิ่งที่คุณ อยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบนะครับไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ในช่วงนี้อาจจะมีการที่เราโฟกัสถึงเรื่องการงานการเงินความรับผิดชอบหน้าที่ของเราหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้ในวิชาที่เราเรียนอยู่หรือการที่ไปพบเจอกับคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้หรือการที่ไปเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนที่เข้ามามีให้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเติมเต็มในอบอุ่นในหัวใจในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับมีคนที่กำลังแอบมองหรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาชัดเจนอยากกลับมาแก้ไขอยากกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วอดีตที่ผ่านไปมันแก้ไขอะไรไม่ได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะครับมีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะ ในความรักมีพลังงานไพ่ ในเดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของเราเองหรือเป็นไพ่แห่งการที่มีดาวอาทิตย์เนี่ยคือความสดใสความร่าเริงคุณอยู่กับใครแล้วคุณแผ่พลังงานของไพ่ความอบอุ่นความเอาใจใส่มีไพ่ของความอบอุ่นการดูแลความห่วงใยหรือการกลับมามีรอยยิ้มหรือการกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความพยายามในสิ่งที่เราจะพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นต้องทำเพื่อเราด้วยนะในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้กับความพยายามเราใช้กับความรู้สึกเราใช้กับหัวใจที่อยู่กับใครสักคนหนึ่งแต่ในวันที่ผ่านมามันเหมือนกับเราเป็นฝ่ายที่เหนื่อยมากพอแลกกับความรู้สึกมือหนึ่งก็อยากตัดอีกมือหนึ่งก็อยากจะปล่อยไปนะมันเหมือนกับความรู้สึกที่เราอยากจะกลับมาเข้มแข็งในตอนที่เป็นในวันที่เป็นของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่แปดถ้วยในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณถอยในวันที่คุณเดินจากลาจากเขาคนนั้น กับคนอดีตที่ผ่านมามีคนที่กำลังนั่งเจ็บปวดมีคนที่กำลังนั่งเศร้าและเสียใจว่าทำไมในวันนั้นเขาทำให้คนที่แคร์เขาเขาทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดกับการกระทำของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำไม่มีใครแก้ไขการกระทำของเราได้หรือของคนอื่นได้ต้องแก้ที่ตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนเป็นกว่าสภาวะความเป็นผู้นำสูงคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะห่วงใยกับคนที่เรารักนะเหมือนพ่อดูแลลูกห่วงใยกับเขาทุกๆอย่างคุณแคร์ความคิดของคนที่อยู่รอบๆข้างแต่กับคนที่อยู่รอบๆข้างต้องแคร์ความรู้สึกหรือแคร์ความคิดหรือแคร์มุมมองของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆมีคนที่ยังติดแงกอยู่กับความคิดเดิมๆความคิดเก่าๆที่ยังเอาเข้าออกจากความรู้สึกไม่ได้ที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เติมเต็มเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยหรือในตอนนี้มีคนที่กำลังค้างคาใจในอดีตที่ผ่านมาที่เขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบกันออกไปในวันนี้เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้างนะ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆกลับมาหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากกลับมามองความรู้สึกดีๆหรือการที่กลับมาเจอกันในสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆสถานที่ที่เราเคยคุ้นเคยกันหรือเขาอาจจะไปสถานที่ที่คุ้นเคยแล้วไม่มีคุณอีกแล้วในสถานที่ที่เราเคยไปและเราชอบไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cups ราชินีถือถ้วยความรู้สึกใหม่สิ่งใหม่ๆหัวใจที่เคยบอบช้ำดวงนั้นขอคืนมาเราอยู่ได้ในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เราที่เป็นฝ่ายที่นิ่งขึ้นเป็นฝ่ายเราที่ไม่เหมือนเดิมเป็นฝ่ายเราที่ไม่ตามเขาแล้วในวันที่เราไม่ตามในวันที่เราเลือกที่จะนิ่งเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแปลกใจว่าคุณเปลี่ยนไปนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการทักทายมีคนที่อยากส่งข้อความมาอยากให้คุณอ่านด้วยเขาอยากรู้ใจของคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้ผิดหวังเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาผิดคำพูดผิดการกระทำกับสิ่งที่ผ่านมากลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ใน5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันพัง มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ไม่เชื่อมั่นกับเขาแล้วคำพูดของเขาการกระทำของเขาสิ่งต่างๆที่เขาเคยพูดกับคุณมันทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะทำให้ความรู้สึกของเราต้องพังลงไปนะครับเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเส้นทางเดินมันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้หรือการที่เรามีความมุ่งมั่นเรามีความมุมานะเรามีความตั้งใจในสิ่งที่เราจะไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือมีคนที่อยากกลับมามีอนาคตอยากกลับมามีเรื่องราวเดียวกับคุณเขาอยากมีคุณในทุก story เขาอยากกลับมามีคุณในทุกเรื่องราวที่แห่งการกระทำที่คุณกับเขาวางแบบแผนด้วยกันและไปถึงเป้าหมาย ด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือการลงหลักการปักฐานการกลับมาพูดถึงเรื่องอนาคตหรือการมั่นหมายในแต่ก่อนคุณอาจจะเคยวางแบบแผนการวางรากฐานในอนาคตไว้ร่วมกันนะทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่จะเป็นทีละขั้นตอนทีละบันไดความรู้สึกก็เช่นกันความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ว่าคุณอาจจะไม่เชื่อมั่นเขาแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเดิมเป็นคนที่รักเป็นคนที่แคร์เป็นคนที่ผูกพันเป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่รู้ใจของคุณนะครับ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่อ่านใจเขาได้คุณรู้ความคิดคุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงพฤติกรรมและการกระทำของเขาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้กับนิสัยของเขามาหมดแล้วนะ ในสิ่งที่ตอนนี้คุณอาจจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ถ้ามีพลังงานไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ยชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่คาดการอะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในวันเวลาในการเวลาในวันที่เราคาดการในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การแบกภาระความรับผิดชอบความทุ่มเทในตอนนี้การกระทำของคนคนหนึ่งกำลังทุ่มเทในหน้าที่การงานเพื่อพิสูจน์ตัวของเขาว่าเขาสามารถดูแลคุณได้เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะสำหรับท่านหญิงจะได้เจอกับคนที่เข้ามาทุ่มเทและ พร้อมที่จะปกป้องด้วยกันท่านชายอาจจะมีการที่ดูแลห่วงใยและการที่มีมิตรภาพในความรักในความสัมพันธ์และการเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาตินะครับเป็นไพ่ของความอดทนความเข้มแข็งการเดินทางได้หรือการที่ทหารตำรวจหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางทุกคนมีขีดจำกัดทุกคนมีความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนเป็นฝ่ายเราที่เหมือนทุ่มเทแต่ได้รับกลับมาคือสิ่งว่างเปล่าโอกาสที่เราจะเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองการปิดกั้นคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาจะปกป้องกับคนที่เขารักเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้ในตอนความรู้สึกที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเห็นในความรู้สึกหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแก้ไขกับปัญหาเรื่องราวที่เขาเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ King of Cup อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังจะตามตื้อตามง้อวิงวอนอ้อนวอนขอร้องคุณนะครับการเริ่มต้นที่ดีนะมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จนะครับเป็นพลังงานไพ่สเต Judgment นะ Judgment คือพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณหรือคุณกับเขายังมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาที่ยังต้องมาพบมาเจอกันอยู่หรือสำหรับบางท่านอาจจะหมดบุญวาสนาหรือหมดกรรมต่อกันแล้วก็ต้องปล่อยกันไปทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลแห่งการกระทำในสิ่งที่เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยมือกันไปในวันที่เขาตื่นรู้หรือในวันที่เขากลับมาคิดและไต่ตองคิดตกผลึกในความคิดของเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดที่สุดในตอนนี้ของเขานะ ในวันที่พลัดพรากแห่งความรักในความที่ห่างไกลกัน ความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งเรียนรู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาแคร์คุณมาก หรือการกินไม่ได้ หรือการนอนไม่หลับ การหลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันที่ผ่านมานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ขอเช็คพลังงานในปัจจุบันไพ่อยากบอกอะไรคุณนะ ขอเช็คไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานไพ่7ดาบ 7ดาบขึ้นมาระวังพลังงานไพ่คนที่นินทาคนที่ให้ร้าย คนที่ว่าร้ายแก่เรา หรือมีคนที่กำลังปกปิด หรือมีคนที่กำลังซ่อนเร้น คุณอาจจะรับรู้ความเป็นจริง คุณอาจจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าใครดีว่าใครเข้ามาหวังผลประโยชน์ว่าใครเข้ามาไม่ได้ชัดเจนนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีในตอนนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมาก หรือคนอดีตที่ผ่านมาเคยไม่ชัดเจนอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง มีคนที่กำลังเครียด มีคนที่กำลังคิดเยอะว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณยังไงดีได้แต่คิดได้แต่คิดวกวนในความคิดของเขาว่า แต่ไม่ได้ลงมือทำแต่ไม่ได้กลับมาเคลียร์ใจ มันเหมือนความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้ผิดไว้เยอะทำผิดไว้มากนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่อยู่กับใครแล้ว ดูแลและเอาใจใส่ดี คุณเป็นคนที่มอบความรู้สึก คุณเป็นคนที่มอบหัวใจ ตอนนี้มีคนที่รักคุณสุดใจ รักคุณแบบไม่รู้ว่าจะรักคุณยังไงแล้ว ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ในวันที่เขาไปเรียนรู้ว่าใครคือคนที่จริงใจกับเขาที่สุดในตอนนี้เขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่ไม่ได้ให้ค่ากับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ความรู้สึกแห่งการเริ่มต้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่กลับมาหรือด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงขอพร คุณกับเขายังมีจิตใจที่ผูกมัดใจที่ผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะ มันเหมือนกับการที่คุณกับเขาเคยเรียนรู้มันเหมือนมีพลังงานที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหา ซึ่งกันและกันในวันที่ห่างไกล ในวันที่เขาไม่มีใคร ในวันที่เขาโดดเดี่ยว ในวันที่เขาไม่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ เป็นพลังงานไพ่จัสติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครสัญญาอะไรไว้ ให้รักษาคำพูดด้วยนะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาจะเป็นการที่มีคนที่สำนึกผิด มีคนที่คิดได้ว่ากับคำสัญญาในวันนั้นน่ะเป็นฝ่ายเขาที่ผิดคำมั่นคำสัญญา เขาอยากกลับมาแก้ไขคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยสัญญากับคุณไว้ชาวตุลลัคนาตุลเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนในตัวของตัวเองสูง เป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความเท่าเทียมนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นไพ่ของดาวพุธคนที่มีเสน่ห์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่ชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆในตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเรียนรู้ในวิชาการในหน้าที่ของตัวของเราเองเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ไปไหนแล้วมีแต่คนเข้าหานะครับเพราะมีพลังงานไพ่ความอบอุ่นสเตนความเข้มแข็งความแข็งแกร่งหรือมีพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวหรือสำหรับในช่วงนี้สำหรับบางท่านอาจจะมีคนที่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตการที่จะสร้างอนาคตเป็นครอบครัวด้วยกันหรือสำหรับบางท่านอาจมีคนเก่าๆคนเดิมๆกำลังเจ็บปวดและกำลังเสียใจอยากกลับมารับไออุ่นอยากกลับมามีความเป็นครอบครัวและมีแบบแผนที่วางด้วยกันไว้นะครับเป็นไพ่ของ Judgment นะ Judgment เป็นไพ่ของการที่คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยคนที่ใช่ก็จะกลับมาในวันหนึ่งที่เขาไปแล้วได้รับบทเรียนแห่งการกระทำและแต่ถ้าเขากลับมาเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกและถามกับตัวของเราเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนที่เคย ทำให้เราเสียใจกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่านะอาจจะมีการที่จะปิดข้อตกลงกันอีกหรือเปล่านะมีไพ่พลังงานไพ่การที่บุพเพนำพาพบเจอคู่สัญญาคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่พร้อมที่จะดูแลและห่วงใยและพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของก้าวไม้เท้านะก้าวไม้เท้าคือการที่เราไม่อยากเสียใจอีกเราไม่อยากจะเจ็บปวดอีกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราก็คงเจ็บช้ำมาเยอะเจ็บปวดมาเยอะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับเราในวันนี้แต่การที่เขากลับมาขอโอกาสเขาอาจจะมีการที่กลับมาปรับความเข้าใจกลับมารักษาแผลใจกลับเข้ามาแคร์กับความรู้สึกในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันนะครับ The Tower การจับได้การโป๊แตกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้นะว่าคุณน่ะไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจกับสิ่งที่เขาทำให้สิ่งที่ทุกอย่างมันต้องแตกหักพังไปแต่ตอนนี้เขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ10ถ้วยคือความอบอุ่นคือความเป็นครอบครัวเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเขาอยากกลับมามีความอบอุ่นเขาอยากกลับมามีเป้าหมายและความเป็นครอบครัวนะสำหรับบางท่านมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่วางแบบแผนวางเป้าหมายในอนาคตไว้ด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่9ดาวความเครียดความคิดเยอะความคิดมากความคิดเยอะในตอนนี้ของเขานะคิดสับสนไปหมดว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลกลับมากลัวในสิ่งที่เคยทำไว้กับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่3ดาบนี่คือความเจ็บปวดคือความเสียใจเขาอยากกลับมาขอโทษในวันนั้นที่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ในสามไม้เท้านะสามไม้เท้าคือการเฝ้ารอคือการรอคอย มีคนที่กำลังเฝ้ารอ มีคนที่รอคอยเวลารอคอยจังหวะ รอคอยการปรับเปลี่ยน รอคอยการพูดคุย รอคอยการเคลียร์ใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน 6 ดาบนะ6ดาบคือการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะเราอาจจะเป็นไฟการที่จะกำหนดวันเวลาไม่ได้ ในวันที่คนคนหนึ่งตื่นรู้ในวันที่คนคนหนึ่งคิดได้ในวันนั้นเขาจะเป็นคนที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานไพ่การเดินหน้าการเดินหน้าของคนคนหนึ่งนะการเดินหน้าการพร้อมดูแลการพร้อมปกป้อง การคนที่แคร์ใจ คนที่แคร์ความรู้สึก คนที่แคร์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกับคนที่อยู่ด้วยกันนะมีไพ่พลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ หรือการที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไปนานต่างฝ่ายต่างเงียบกันไปนาน เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อหรือเขาไม่รู้ว่าจะทักทายกลับมาแล้ว เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้โอกาส กลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวคุณไม่เปิดโอกาสให้กับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hierophant นะ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูด้วยแรงอธิษฐาน หรือเขากำลังอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ให้คุณเปิดโอกาส ให้คุณให้อภัย ให้คุณให้อภัยกับคนที่เคยผิดพลาดพลั้งไปในวันนั้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดทนะครับ การจบงานเลิกราชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะ เป็นพลังงานไพ่การที่รู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณมันช่างทุกข์เหลือเกิน มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ตอนนี้เขาได้รับความเจ็บปวดมากกว่าคุณในวันนั้น ในวันที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ตอนเนี้ยเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่อยู่ไม่ได้ในวันที่ไม่มีคุณนะ ในพลังงานในตัวตนของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ King of Wands นะ ช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่โฟกัสถึงเรื่องการงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ เพื่อจะหวังถึงเรื่องอนาคต การอยู่ร่วมกันการสร้างอนาคตความจริงความชัดเจน การเรียนรู้ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักเป็นแค่การเริ่มต้นในการเรียนรู้อยู่ร่วมกัน และการให้อภัยกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์เชื่อมั่นในคนที่เรารักเชื่อมั่นในคนที่เราไว้ใจ การที่จะเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ คนที่สองคนต้องแคร์ใจซึ่งกันและกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ